สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด The Critics ได้แล้ววันนี้ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก่อนจะไปพูดกันเรื่องขาประจำนะครับ อาจารย์แก้วสรรอติโพธิขอไป อัปเดต เรื่องคุณกิติรัตน์เมื่อวานก่อนนะครับก็ชัดเจนแล้วนะฮะนี่สดๆร้อนๆเลยก่อนที่ผมจะอัดคลิปนี้เนี่ยนะกฤษฎีกาทั้งสามคณะ มีคำตอบออกมาแล้วนะครับว่าคุณกิติรัตน์นั้นขาดคุณสมบัตินะฮะเพราะฉะนั้นข่าวตอนเย็นที่เมื่อวานออกมาแล้วก็สับสนกัน ก็ชัดเจนฮะไม่ต้อง คิดหรือว่าตีความกันไปเป็นอย่างใดอย่างอื่น คุณกิติรัตน์ณ ระนอง มีคุณสมบัติต้องห้ามนะครับไม่สามารถเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติได้ก็ต้องว่ากันต่อไปอ่ะจบไปนะครับเรื่องนั้นทีนี้มาเรื่อง หลักเรื่องสำคัญของเราครับทบทวนก็คือ เรื่อง ของ วิธีการหรือช่องทางที่จะ ทำให้คุณทักษิณนั้นกลับไป รับโทษรับทัณฑ์อย่างที่มันควรจะเป็นอย่างที่ ผู้ที่อยู่ภายใต้กฎหมายในประเทศไทยในประเทศนี้ทุกคน ได้ ต้องปฏิบัติกันนะครับท่านผู้ชมนะฮะเรื่องของเรื่อง นะฮะก็คือว่าเมื่อสักประมาณวัน เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาป๋าเปลวสีเงินครับได้เขียนบทความบอกว่าคุณทักษิณต้องอ่านนะ นะฮะเป็นการถอดเทปบทสัมภาษณ์ของอดีตอัยการนะครับท่านปรเมศให้สัมภาษณ์ สำนักข่าวช่องหนึ่งเอาไว้ นะฮะแล้วป๋าเปลวบอกว่าคุณทักษิณต้องอ่านเรื่องนี้ นะฮะแต่ปรากฏว่าสิ่งที่ผมจะพูดวันนี้นะครับเนี่ย อันนี้เนี่ยนะฮะ ยิ่งกว่า จะใช้คำว่ายังไงยิ่งกว่าคุณทักษิณต้องอ่านอีกครับ นะฮะยิ่งกว่าบทความของป๋าเปลวอีกครับนะฮะ เพราะอาจารย์แก้วสรรอติโพธินะครับหนึ่งในขาประจำซึ่งคุณทักษิณได้เอ่ยชื่อเอ่ยแซ่เลย นะฮะคืออาจารย์แก้วสรรเนี่ยนะฮะกับอีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์ขวัญสวงเป็นพี่น้องกัน นะฮะเป็นฝาแฝดกัน นะฮะผมเนี่ยเคยเรียนกับอาจารย์ขวัญสวงสมัยเรียนหนังสือนะฮะเนี่ยแต่อาจารย์แก้วสรรมารู้จัก ตอนที่มาทำงานแล้วนะฮะอาจารย์แก้วสรรเนี่ยจะออกมาเคลื่อนไหว หรือว่าให้ความเห็นทางการเมืองมากกว่านะฮะทีนี้อาจารย์แก้วสรรนะครับได้ พูดถึง กรณี ป่วยทิพย์ชั้นสิบสี่ของคุณทักษิณ โดยบอกว่าให้แง่มุมหลักคิดทางกฎหมาย เรื่องอำนาจบริหารโทษของกรมราชทัณฑ์ เขียนไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองธันวาคมครับท่านผู้ชม นะฮะแต่ปรากฏว่ายังไม่ค่อยมีใครเอามา ขยายเท่าไหร่นักทั้งทั้งที่ไปอ่านดูนะครับโอ้โหท่านผู้ชมครับนะฮะ คือต้องเรียกว่าตาสว่างลุกโพลงเลยครับเพราะอาจารย์แก้วสรรได้อธิบายแง่มุมข้อกฎหมาย ทุกอย่างละเอียดชัดเจนนะฮะ รวมถึงกระบวนการวิธีการต่างๆ ที่จะทำให้คุณทักษิณได้กลับต้องกลับไป จำคุกอีกครั้งหนึ่งนะฮะอ่ะ เริ่มกันที่คำถามแรกนะฮะคืออาจารย์แก้วสรรนี่จะเขียนบทความเป็นการตอบเป็นการถามตอบนะฮะแล้วก็มีหลายประเด็นอยู่ในนั้นเนี่ยแต่ผมจะตัดสลับไปที่คำถามที่สำคัญเลยแล้วกันนะครับนะฮะอาจารย์แก้วสรร บอกว่าเรื่องอ่ะเรื่องแรกที่เราจะพูดคุยกันก็คือเรื่อง คุณทักษิณติดคุกแล้วหรือไม่ นะฮะประเด็นก็คือว่าเนี่ยมีอาจารย์วิษณุ นะฮะ ซึ่งเป็นรักษาการรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ย ได้ออกมาบอกว่าได้สั่งการให้ลงไปดูสถานที่คุมขังจนเรียบร้อย และออกมายืนยันคุณวิษณุยืนยันว่าคุณทักษิณเดินเข้าห้องธุรการแรกรับโทษ นะฮะ หลังจากนั้น ก็บรรดามีลูกหาบนะครับออกมารับลูกว่าคุณทักษิณติดคุกแล้ว นะฮะถ้าติดคุกแล้วแปลว่าเนี่ยจะไปออกหมายขังจับตัวไปขังอีก ไม่ได้คุณทวีนะครับรัฐมนตรีก็ออกมาขยายความว่าเวลาที่อยู่ในโรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่นั้น ต้องนับว่าเป็นเวลาที่ถูกขังแล้วด้วย นี่นะฮะรับกันไปเป็นทอดๆรับกันไปเป็นลูกระนาดแบบนี้นะฮะถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ นะฮะนี่ข้อนี้ก่อนนะครับนะฮะ อาจารย์แก้วสรรตอบชัดเจนครับว่าไม่ถูกต้องครับท่านผู้ชมไม่ถูกต้องเพราะอะไร เพราะเป็นเรื่องที่บิดเบือนกฎหมายอย่างชัดเจนตรงนี้ครับที่สำคัญนะฮะขีดเส้นใต้ไว้ แบบปรมาจารย์ของผมนะครับพี่สำราญรอดเพชรเนี่ยขีดเส้นใต้เอาไว้สิบเส้นเลยตรงนี้ ประเด็นของคดีนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาตรงที่คุณทักษิณติดคุกแล้วหรือไม่ ถ้าติดแล้วจะติดกี่ชั่วโมงกี่วันก็ไม่ใช่ช้าๆนะฮะประเด็นของเรื่องนี้ไม่ใช่อยู่ที่คุณทักษิณติดคุกแล้วหรือไม่ หรือติดไปแล้วกี่ชั่วโมงกี่เดือนกี่วัน นะฮะประเด็นอยู่ตรงที่การส่งตัวคุณทักษิณไปรักษาตัวนอกเรือนจำคือจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือจากอะไรก็ตามเนี่ยที่คุณวิษณุบอกว่าไปดูสถานที่แล้วเรียบร้อยแล้วตรงนี้แล้วจะให้คุณทักษิณอยู่ตรงนี้เนี่ยกะว่าจะให้อยู่ตรงเนี้ย ตามที่ศาลท่านลงโทษอะนะฮะ ส่งจากตรงนั้นไปที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่นั้นเนี่ย เป็นการส่งตัวที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ครับท่านผู้ชม เอาไว้ชัดนะฮะเป็นการส่งตัวคุณทักษิณจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยไปที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่เนี่ยถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ครับนี่นะฮะ จำได้ไหมครับประเด็นที่แพทยสภาเขาสอบจริยธรรมแพทย์และผมออกมา บอกกับท่านผู้ชมชี้ให้ท่านผู้ชมเห็นนะฮะว่าเรื่องมันรุนแรงเรื่องมัน ใหญ่กว่า รายงานของกสมเพราะแพทยสภาก็สอบประเด็นนี้แหละครับว่าการส่งตัวคุณทักษิณนั้นนะรายงานที่ส่งไปนั้นเป็นรายงานเท็จหรือเปล่า เห็นไหมฮะมันคือเรื่องเดียวกันเป๊ะเลยนะฮะ อ่ะทีนี้อาจารย์แก้วสรรบอกว่า ถ้าการส่งตัวคุณทักษิณนะครับ จากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไปที่โรงพยาบาลตำรวจ ดึกยี่สิบสองต่อช่วง ข้ามคืนข้ามวันวันที่ยี่สิบสามเนี่ย นะฮะถ้าถูกต้อง ก็คือป่วยฉุกเฉินเป็นอันตรายถึงชีวิตจริง แบบนี้ก็จบครับหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ที่อยู่ที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจก็ถือว่าเป็นเวลาถูกคุมขังตามหมายขัง อ่ะผมขยายความให้ต่อเลยว่าอย่างที่คุณทวีพูดมานี่นะถ้ามันถูกนะครับคุณทักษิณก็ถือว่าได้รับ การจำคุกนะฮะแม้ว่าจะไปอยู่ที่โรงพยาบาลชั้นสิบสี่ถ้าส่งตัวไปถูกนะ นะเป็นอันตรายป่วยฉุกเฉินอันตรายถึงชีวิตจริงแต่ถ้าไม่ป่วยจริง นี่นะฮะแต่ถ้าไม่ป่วยจริงแต่จริงแล้วแท้จริงเป็นการทุจริตช่วยเหลือนายให้ไปนอนชั้นสิบสี่สบายๆเหมือนกับนอนโรงแรมเท่านั้น นี่ ถ้าอย่างนี้นะครับเนี่ยผิดแน่นอน ใครจะบิดเบือนไปเป็นอื่นไม่ได้ นี่ท่านผู้ชมครับชัดเจนไหมฮะเอาตรงนี้ให้ชัดก่อนนะครับท่านผู้ชม นะเอาตรงนี้ให้ชัดก่อนไม่งั้นเนี่ยแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายนะฮะโดยเฉพาะลูกหาบเนี่ยนะฮะที่อาจารย์แก้วสรรบอกเนี่ยลูกหาบของเพื่อไทยลูกหาบของคุณทักษิณเนี่ย อาจจะออกมาพูดนะฮะเช่น อะไรโอ้ยศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องแล้วแปลว่าคุณทักษิณหลุดจากคดีป่วยทิพย์ชั้นสิบสี่แล้ว นี่นะฮะหรือโอ้ย สิบสองรายชื่อ ที่ปปชนะครับสอบไม่มีชื่อคุณทักษิณ อ้าวแสดงว่าคุณทักษิณไม่เกี่ยวข้องนี่ อะไรแบบนี้นะฮะ ลูกหาบจะมาเรื่อยอะนะฮะแต่ทีนี้เอาไว้ชัดนะครับประเด็นอ่ะทบทวนอีกทีอยู่ที่การส่งตัวไปรักษาตัวนอกเรือนจำนั้นนะฮะเป็นการที่ส่งตัวถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับนะฮะ ทักษิณจะกลับไปติดคุกหรือไม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะอยู่ที่ประเด็นนี้ตรงนี้เอาไว้ชัดก่อนนะนะอ่ะ ทีนี้นะครับประเด็นต่อมาเนี่ยอาจารย์แก้วสรรก็พูดถึงเรื่องศาลในคดีชั้นสิบสี่นะฮะ คำถามก็คือเรื่องคดีชั้นสิบสี่นั้นเนี่ย ต้องไปอยู่ที่ศาลไหนได้บ้างครับ นะฮะ อาจารย์แก้วสรรก็ตอบครับ ว่ามีสองศาล นะฮะ คดีเจ้าหน้าที่ทุจริตจากปปชซึ่งรับลูกไปแล้วนะคุณไพศาลออกมาบอกล่าสุดว่ามกราจะมีชี้มูล อ่าอันนี้อัปเดตให้ไปพร้อมกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะคุณไพศาลพืชมงคลออกมาบอกว่าปปชจะชี้มูลได้ในมกราคมอ่ะ ได้หรือไม่ได้ก็ตามดูจากที่คุณไพศาลว่าไว้หรือเปล่านะฮะ จากปปชเข้าไปที่อัยการและก็ไปที่ศาลคดีทุจริต และจะจบลงที่ไหนจบลงที่การลงโทษเจ้าหน้าที่ครับท่านผู้ชม นะฮะนี่เรื่องหนึ่ง นะฮะจริงๆอ่ะขยายความให้อีกนะฮะ ว่าเรื่องของจริยธรรมแพทย์นะฮะอันนั้นก็ ถ้าแพทยสภาชี้มูลลงโทษลงโทษอะไรเนี่ยนะอาจจะมีการไปร้องไปฟ้องนะครับก็ไปแบบเดียวกันนะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นราชทัณฑ์หรือหมอนะทุจริต นะจากปปชอัยการศาล แล้วก็จบที่เจ้าหน้าที่ นะ ยกเว้นว่าบางคน ที่ผมบอกไว้ให้แล้วว่า ถ้ายอมนะฮะ ให้การซัดทอดนะ การตัวไว้เป็นพยาน อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ อาจจะไม่ถูกลงโทษหรือลงโทษแต่สถานเบา นะครับเนี่ยเพราะให้การเป็นประโยชน์นะฮะ อันนี้เรื่องหนึ่ง กองไว้ตรงนี้ก่อนท่านผู้ชมกองไว้ตรงนี้ก่อนแต่อีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชม ก็คือเรื่องสำคัญที่เราพูดถึงกันอยู่เนี่ย ก็คือ ศาล ฎีกา คดีอาญาของนักการเมือง นะฮะซึ่งเป็นศาลที่ออกหมายขังอะนะฮะ เป็นศาลที่ออกหมายขังให้จำคุกคุณทักษิณหนึ่งปี นะฮะ เมื่ออยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ นะฮะ ตกลงถ้าไม่ถูกนะ นะถ้าไม่ถูกต้องไม่ป่วยจริง เรื่องนี้ทำไงท่านผู้ชมนะฮะเรื่องนี้ก็ต้องนำพฤติการนี้ไปให้ศาลไต่สวนแล้วออกหมายขังใหม่ แล้วนำตัวไปขังให้ถูกต้อง ได้เลยครับท่านผู้ชมนะฮะสองเรื่องนะฮะ เรื่องข้าราชการเรื่องเจ้าหน้าที่ทุจริตอันนั้นไปที่ศาลทุจริตว่ากันไปแต่เรื่องศาลฎีกาคดีอาญาของนักการเมืองนั้นเนี่ยซึ่งเป็นศาลที่ออกหมายขังคุณทักษิณ ถ้าการที่คุณทักษิณไป อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจไม่ถูกต้องไม่ป่วยจริงป่วยทิพย์นะฮะ ก็ต้อง นำพฤติการนี้ไปให้ศาลไต่สวน แล้วออกหมายขังใหม่ เพื่อนำตัวกลับไปขังใหม่ให้ถูกต้อง นี่ชัดเจนนะครับแยกกันนะครับท่านผู้ชม คำถามต่อไปถ้าต้องขังใหม่เนี่ยต้องรอผลคดีทุจริตสอบให้เสร็จสิ้นกระบวนความก่อนหรือไม่ นะฮะเดี๋ยวลูกหาบจะออกมาบอกอีกเอาปปชยังสอบอยู่ศาลยังไม่ตัดสินเลยนะฮะจะเอาตัวไปขังใหม่แล้วเหรอนะ ทำรุนแรงเกินไปหรือเปล่าเอาสะใจหรือเปล่า นี่ อาจารย์แก้วสรรบอกไม่ต้องรอครับคนละเรื่อง นะฮะ เมื่อไม่ชอบด้วยกฎหมาย สิ่งการใดที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ต้องทำให้ชอบด้วยกฎหมาย คือศาล ฎีกาคดีอาญาของนักการเมืองนั้นจะต้องมาไต่สวนนะครับเอามาขังใหม่ได้เลย ส่วนคดีทุจริตนั้น มันเป็นเรื่องความไม่ชอบด้วยกฎหมายความชั่วในใจที่ทุจริตมุ่งช่วยเหลือกัน อาจารย์แก้วสรรบอกว่าโดยสมการทางคดีอย่างนี้แม้ใครที่เกี่ยวข้อง แต่ถ้าไม่รู้เห็นเป็นใจด้วย เช่น มีเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์นะครับ สั่งอนุญาตให้นักโทษไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจโดยไม่ถูกต้อง นะเพราะนักโทษไม่ป่วยจริงแต่ถ้า ไปสอบไปไต่สวน แล้วก็พบว่าเอ้ยถูกหมอหลอกว่ะ แบบนี้นะฮะอย่างนี้อาจจะหลุดคดีได้นะครับนะ เพราะไม่มีความชั่วในใจที่ไม่ได้มุ่งทุจริตช่วยเหลือนักโทษด้วยนั่นเองนี่เป็นแค่เขาใช้เป็นเครื่องมือ ตามกระบวนการเท่านั้นนะฮะแต่ประเด็นอยู่ที่ว่า เรื่องการออกหมายขังใหม่ไต่สวนเพื่อออกหมายขังใหม่ของคุณทักษิณนั้นไม่ต้องรอครับท่านผู้ชม นะเป็นเรื่องที่ดำเนินการได้เลยนะครับเป็นเรื่องที่เอาพฤติกรรมเอาพฤติการนั้นไปให้ศาล รับรู้รับทราบและก็ไต่สวน ถ้าผิดจริงก็ออกหมายขังใหม่ ให้ถูกต้องได้เลยนะฮะแยกกันคนละเรื่องกันกับคดี อ ของเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตประพฤติมิชอบนะครับท่านผู้ชมอ่ะ ชัดเจนนะฮะ อ่ะต่อไปครับท่านผู้ชมนะฮะเห็น ลูกหาบพูดกันระงมว่าคดีชั้นสิบสี่ยุติแล้วเพราะศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้อง อาจารย์แก้วสรรก็ตบเบิร์ดกะโหลกให้นะบอกไม่เกี่ยวคนละเรื่อง นะฮะคดีชั้นสิบสี่ไม่ได้ไปที่สองไม่เอาใหม่นะหนึ่งสองสามอาจารย์แก้วสรรก็เบิร์ดกะโหลกให้นะฮะเบิร์ดกะโหลกเสียงดังด้วยดังพั่วแบบนี้ แกบอกว่าชั้นสิบสี่นะครับมันไปได้สองศาล คือศาลทุจริตของข้าราชการที่ประพฤติมิชอบกับศาลฎีกา คดีอาญานักการเมืองเท่านั้นนะฮะ พูดง่ายก็คือ ขังไม่ครบหมาย กับเจ้าหน้าที่ทุจริตนะฮะ ส่วนเรื่องศาลรัฐธรรมนูญนั้นคือเขาไปร้องว่ามีคนที่มีพฤติกรรมที่ไปช่วยคุณทักษิณล้มล้างหรือเปล่าล้มล้างการปกครองหรือไม่นะฮะซึ่งศาลรัฐธรรมนูญท่านก็ชี้ว่าพฤติกรรมมันยังไม่ได้ ไกลกว่าที่จะไปสรุปได้ว่าการที่เขาไปช่วยคุณทักษิณนั้นเนี่ยนะฮะ จะเป็นการล้มล้างการปกครองซึ่งท่านไม่รับคำร้องนี่ก็ถูกต้องแล้ว นะฮะอย่ามาฉวยโอกาสอ้างกันมั่วซั่วแบบนี้ทำไม่ได้นี่นะฮะอ้าว ต่อไปครับนะฮะเรื่องอำนาจศาลที่จะออกหมายขังใหม่ นะท่านผู้ชมนะฮะ เอาหลักการอะไรมาอ้าง นี่นะฮะลูกหาบอาจจะบอกแบบนี้นะครับว่าศาลมีอำนาจไต่สวนและออกหมายขังใหม่ได้ ถ้าพบว่าไม่มีการ คุมขังตามหมายนะฮะเอาจากไหนมาพูดว่าศาลจะออกหมายขังใหม่ได้ อาจารย์กสันก็ตอบนะฮะ ว่าหลักการในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาครับ มาตรา สองสี่หกระบุว่าการทุเลาลงโทษ เพราะนักโทษเจ็บป่วยอันตรายถึงชีวิตต้องรักษาตนอยู่ในโรงพยาบาลทำได้โดยหนึ่ง ราชทัณฑ์สองฝ่ายนักโทษยื่นร้องขอต่อศาลหรือสามอันนี้สำคัญครับศาลท่านเห็นเองเมื่อศาลสั่งแล้วการนับโทษจะสะดุดหยุดลงทันทีภายหน้าหาก หายป่วยฟื้นกลับมารอดชีวิตได้ก็ต้องกลับเข้าเรือนจำแล้วรับโทษต่อไป ตรงนี้แหละครับมาตรานี้แหละ ที่ยืนยันว่าศาล มีอำนาจตรวจสอบการขังตามหมายของตนได้ ไม่ใช่ว่าจะพิพากษาจำคุกไปแล้วราชทัณฑ์จะไปทำอะไรตามอำเภอใจก็ได้ ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมชัดเจนนะฮะ ก็คือมาตราที่ คุณชาญชัยพยายามที่จะไปยื่น ก็คือประเด็นนี้ก็คือคุณชาญชัยนะครับอาจจะเป็นหัวหอกไปยื่นให้ศาลท่านร้องนะฮะโดยแง่มุมก็คืออ้าวราชทัณฑ์ไม่ยื่นอยู่แล้วนักโทษไม่ยื่นเองอยู่แล้ว ต้องให้ศาลท่านเห็น นะฮะอ้าว ต่อไปครับท่านผู้ชมนะฮะ คุณทักษิณไม่ถูกขังตามหมาย ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองจะเริ่มคดีได้อย่างไร นะฮะอาจารย์แก้วสรรก็ตอบว่าเมื่อเป็นหมายศาล ก็ศาลออกมาเองกับมือ ศาลก็เริ่มไต่สวนได้เอง หรือหากเกรงว่าจะถูกครหาว่าเป็นฝักเป็นฝ่ายทางการเมืองก็รอให้ผู้ร้อง พร้อมการชี้ช่องที่น่าเชื่อถือก็ทำได้นะฮะ อ่าแล้วเมื่อไหร่ล่ะครับที่ศาลจะถือว่า มีมูลพอที่ไต่สวนได้แล้ว อาจารย์แก้วสรรตอบว่าวันนี้ปปชลงมีมติแล้วว่าคดีมีมูล ต้องใช้เวลานะครับ มติเรียกเอกสารหลักฐานนะฮะพร้อมโทษอาญาถ้าหากขัดขืนนะครับไม่ส่งให้เนี่ยก็ไม่เกินสองเดือน เท่านี้ก็น่าจะพอสรุปได้เป็นคำกล่าวโทษเฉพาะบุคคล ก็ส่งให้เขาแก้ตัวได้ถึงเวลานั้นนะครับศาลก็น่าจะ หมายเรียกพยานหลักฐานจากปปชมาเริ่มไต่สวนได้ หรือนะครับถ้าผลการสอบเวชระเบียนของแพทยสภา ออกมาพอดีว่าหมอที่เกี่ยวข้องกับการรักษาอาการของคุณทักษิณนั้นบิดเบือน กรณีเช่นนี้น้ำหนักทำให้ศาลรวบรวมมานะครับก่อนจะลงมือไต่สวนซึ่งจะทำให้มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกมากทั้งหมดนี้อาจารย์แก้วสรรสรุปไทม์ไลน์ไว้ให้ครับว่าไม่เกินกลางปีหน้าน่าจะได้เห็นการใช้อำนาจไต่สวนของศาลได้ นะฮะ อ่ะคำถามสุดท้ายก็คือจะจัดการสสารกันอย่างไรในการใช้อำนาจราชทัณฑ์อภัยโทษทุเลาโทษคุมขังนอกเรือนจำพักโทษความโปร่งใส นะฮะ อาจารย์แก้วสรรบอกว่าต้องทบทวนทั้งหมดใช้กรอบอำนาจให้ชัดเจนกว่านี้ให้ศาลตรวจสอบได้มากกว่านี้ นะฮะงานสำคัญนี้ปปชกรรมาธิการสภาที่สำคัญคือคณะนิติศาสตร์นะครับต้องรู้จักเป็นเดือดเป็นร้อนค้นคว้านำเสนอแทนประชาชนมากกว่านี้บ้านเมืองเราถึงจะมีอนาคตข้างหน้าได้ แต่ชัดเจนนะครับท่านผู้ชม นะฮะนอกเหนือจากอาจารย์แก้วสรรให้ผมผมถึงบอกว่าอันนี้นี่มันชัดเจนนะครับนะฮะนะฮะถ้าบทความป๋าเปลวซึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาพูดต่อนะครับ กรณีที่อดีตอัยการปรเมศให้สัมภาษณ์ไว้นั้นเนี่ยนะฮะ ป๋าเปลวบอกว่าทักษิณต้องอ่านนะ บทความของอาจารย์แก้วสรรอันนี้นะครับทักษิณยิ่งจะต้อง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 อ่านเลยละครับท่านผู้ชมนะฮะแถมมาร์กวันให้เสร็จนะฮะว่านะฮะไม่เกินกลางปีหน้า ซึ่งก็ตรงกับวันเวลาที่ป๋าเปลวได้คำนวณเอาไว้นะครับว่าพฤษภาคมนะฮะเรื่องนี้น่าจะสะเด็ดน้ำกันหมดนะฮะทั้งหมดท่านผู้ชมดูภาพรวมนะครับปปชแพทยสภาออกมาไล่เลี่ยกันใกล้เคียงกันนะ นะฮะ อาจารย์แก้วสรรออกมานะครับเนี่ยนะเรื่องนี้นะฮะให้ให้ความเห็นเดี๋ยวรอดูว่าคุณชาญชัยจะขยับยังไงต่อซึ่ง เกาะติดช่องสถาบันทิศทางไทยเกาะติด The Critics เกาะติดปักธงทิศทางไทยเอาไว้ครับตามเรื่องนี้นะ ตามเรื่องนี้นะรวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยแต่เรื่องนี้นะผมจะตาม ไว้เป็นหลักเพราะผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอ่ะสุดท้ายครับท่านผู้ชมนะฮะอ่า มีของแถมถือว่าเป็นของขวัญวันคริสต์มาสแล้วกัน นะฮะพี่ไทยได้อะไรไหมคริสต์มาสนะฮะสารตี้มีมาแจกของขวัญไหมพี่ไทย นะฮะเออ วันนี้ตากล้องแต่งตัวมาแบบเป็นซานตาคลอสเลยนะฮะท่านผู้ชมนะฮะอ่ะ คุณ เรื่องของคุณ ยิ่งลักษณ์นะฮะอาจารย์แก้วสรรก็พูดไว้น้อยหนึ่งนะฮะไหนๆมาแล้วก็ถือว่าเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเป็นของขวัญวันคริสต์มาสแล้วกันครับนะฮะ อ่า มีข่าวว่าคุณยิ่งลักษณ์จะกลับไทยเดือนเมษายนนะฮะกลับเข้าเรือนกลับเข้ามาถึงก็ให้ไปจำคุกที่บ้านจันทร์สองล่าได้หรือไม่ นี่ก็คือคุณทวีออกมาพูดถึงเรื่อง นะฮะกฎระเบียบเรื่องการจำคุกที่บ้านอาจารย์แก้วสรรตอบแบบชัดเจนครับว่าไม่ได้ครับไม่ได้ครับนะฮะเรื่องคุมขังนอกเรือนจำนั้นเป็นระเบียบ นะฮะกำหนดเป้าหมายทางทัณฑวิทยาเสียก่อนเช่นถ้าต้องการคุมขังฟื้นฟูคนติดยาระเบียบเรื่องนี้ก็ต้องกำหนดว่า เป็นค่ายทหารเป็นวัดหรือเป็นบ้าน นะฮะที่จะเข้าเงื่อนไข นะฮะ จากนั้นจึงมีประกาศกรมราชทัณฑ์กำหนด นะฮะที่คุมขังคนติดยาเป็นแห่งๆไป นะเช่นราบสิบเอ็ดวัดพระบาทน้ำพุ หรือถ้าหากตระกูลชินวัตรใจบุญนะครับใจดีจะอุทิศบ้านจันทร์สองล่าเข้าโครงการก็ทำได้ นะฮะเมื่อประกาศเป็นที่คุมขังนอกเรือนจำแล้วนะครับเนี่ยถ้าคุณยิ่งลักษณ์นะครับเนี่ยอยู่ในข่ายนี้ก็สามารถถูกส่งตัวเข้ามารักษาหรือไปคุมขังนะครับที่บ้านจันทร์สองล่าร่วมกับผู้ติดยาคนอื่นๆได้ถ้าหากตระกูลชินวัตรใจบุญนะครับอุทิศบ้านจันทร์สองล่าเข้าโครงการแบบนี้นี่อาจารย์แก้วสรรยกตัวอย่างให้ดู ว่ามันไม่ใช่ทำได้แบบนะฮะ เดินเข้ามาแล้วก็นะฮะไป เอาตีนไปแหย่ลงในห้องธุรการรับแรกรับโทษน้อยหนึ่งแล้วก็ ออกไปอีกแล้วแล้วบอกว่าจำคุกที่บ้านอะไรอย่างนี้นะฮะ น่าเกลียดนะฮะทำไม่ได้นะฮะอ้าว ก็ถามต่อว่าแล้วมันไม่ใช่ให้กลับไปติดคุกที่บ้านอย่างที่เข้าใจกันนี่ครับนะฮะ อาจารย์ก็อาจารย์ก็บอกก็ถูกแล้วครับนะฮะก็เข้าใจกันผิดๆขืนทำไปเจ้าหน้าที่ที่ทำเนี่ยติดคุก นะฮะ หรือนะถ้าอย่างหน้าด้านถ้าออกระเบียบผิดไปจากระบบกฎหมายนี้นะครับเนี่ย ก็บังคับใช้ไม่ได้ นะฮะ ซึ่งเรื่องนี้คณะกรรมาธิการของสภาก็ควรจะ เรียกเร่งเรียกนะครับเนี่ยเอาระเบียบนี้มาไต่สวน โดยเร็วได้แล้วอ้าว อันของแถมครับเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์นะฮะ อ่ะชัดเจนไหมครับท่านผู้ชมนะฮะ คุณทักษิณบอกอาจารย์แก้วสรรอาจารย์ขวัญสวงก็ขาประจำ นะฮะวันนี้ขาประจำก็จัดให้แล้วนะครับนะฮะ จัดให้แบบชัดๆแบบโอ้โหผมไม่เคยอ่านนะที่มันชัดเจนมาขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะเห็นช่องเห็นทางเห็นทุกอย่างมันกับเราแบบว่าโอ้โหนะฮะ เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์เนี่ยมันยิ่งกว่าแสงลิบหลี่นะตอนนี้มันสว่างจ้าเลยนะฮะเนี่ยจะเดินกันไปถึงตรงนั้น เมื่อไหร่เท่านั้นเอง นะฮะขาประจำจัดให้นะครับขังใหม่คุณทักษิณไม่ต้องรอฮะลงมือทำได้เลย และ กลางปีหน้า น่าจะรู้เรื่องครับเรื่องนี้ขอบคุณครับ
สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด The Critics ได้แล้ววันนี้ค่ะ